สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ แม่เหรียญที่ท่านเห็นนี้ก็คือเหรียญพระอธิการเชื่อม โชติปาโลนะครับ อดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดบางน้ำวน เหรียญนี้สร้างเมื่อปี 2507 นะครับ เมื่อวานนะครับ 31 ธันวาคม 2566 ผมได้ไปทำบุญที่วัดเกตุมนะครับ แล้วก็พบกับอาจารย์เดช นะครับ คนดังใจดีอาจารย์ผมเองนะครับ ก็ได้มอบเหรียญ พระอธิการเชื่อมโชติปาโรนะครับ วัดบางน้ำวนแม่ชื่นใจมากปี 2507 แล้วก็ผมก็จำไม่ได้นะครับ วันนี้วันที่ 1 ผมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานจำไม่ได้ว่าท่านชื่ออะไรนะครับ ที่ผมจะมาพูดต่อนะครับ ก็อธิษฐานบอกว่าหลวงปู่ ช่วยบอกผมด้วยเถิดว่าหลวงปู่เป็น หลวงปู่เหรียญนี่คือเหรียญอะไรยังไง ผมจะขอทำบุญถวายสืบพระศาสนาบูชาวัดบางน้ำวนนะครับ บูชาหลวงปู่รอดด้วย นะครับ ก็อธิษฐานปุ๊บเปิด เน็ตไปเจอเลยนะครับ แม่ชื่นใจ นะครับ ส่วนเหรียญนั้นก็เลอะเลือนสภาพใช้มากเลยนะครับ แต่ผมมีความภูมิใจชื่นใจแล้วก็อยากบูชาห้อยคอนะครับ บูชานโม 3 จบ บูชาติดตัวแน่นอนนะครับ อาจารย์เดชบอกว่าเหรียญนี้เก่าและมีประสบการณ์มากนะครับ ก็ฝากไว้หลายท่านอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับบารมีของ ท่านหลวงพ่ออธิการเชื่อมนะครับ แห่งวัดบางน้ำวนนะครับ จากเหรียญนี้ ก็เขียนหรือพูดคุยกันเข้ามาทางรายการก็ได้นะครับ ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาสื่อสารต่อไปนะครับ ก็วันนี้แหมชื่นใจขอเป็นการสร้างบุญบารมีสืบพระศาสนาคลิปแรกของปี 2567 ครับ ส่วนประวัติประสบการณ์นั้น เดี๋ยวผมนำมาให้ท่านได้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องขอโทษกันไปฟังบรรยากาศหรือว่าเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แห่งเหรียญพระอธิการเชื่อมนะครับ โชติปาโรแห่งวัดบางน้ำวนแต่อย่าลืมนะครับ เป็นคนดีครับ มีศีลห้า มีความกตัญญูกตเวทีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ เฮงๆรวยๆโชคดีแน่ๆครับ อาจารย์เดชเล่าให้ฟังว่า เหรียญนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเห็นกับตานะครับผลใกล้ชิดแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองก็เคยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยมาเดินทางเรียกว่าตั้งแต่พกตั้งแต่บูชามาไม่เคยได้มีอุปสรรคไม่เคยได้มีอันตราย เมื่อก่อนย้อนไป10ปี5ปี20ปีนั้นไปอยู่ในเหตุการณ์ ก็ยังแคล้วคลาด นะครับ แคล้วคลาดอันในที่นี้หมายถึง นะครับมียิงกันอะไรกันก็ไม่ถูกไม่โดน นะครับอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขยายความให้ทราบนิดหนึ่ง นะครับ อีกทั้ง ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภที่ผ่านมาก็ มีโชคมีลาภตามสมควรตามนั้น นะครับอาจารย์บอกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาบารมีด้วย นะครับ มีโชคลาภมากน้อยแล้วแต่บุญกุศลที่เราเคยทำมาด้วย ความศรัทธาด้วย นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการค้าขาย ไปทำงาน ไป ติดต่อธุรกิจการงานต่างๆอาจารย์เดชก็มีธุรกิจการงานอื่นๆอีกเช่นกันนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร ก็ส่งผลให้โชคดีมี ความสำเร็จในการงานอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เป็นส่วนหนึ่ง ของความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์ นำมาสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก็ อยากให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ท่านใดมีประสบการณ์ นะครับ เล่าสู่กันฟังเขียนมาผมก็ขออนุญาตในการที่จะ มาเล่าสู่กันฟังใน คลิปต่อๆไปวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ